สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access นะครับ วันนี้เป็นผลงานติดตั้ง บี เอ็ม F สามสี่ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ได้เพิ่มออปชันกล้องหน้า แล้วก็ Mirror Link ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นสาย Link เอช ดี นะครับ แล้วก็มี Digital TV เปลี่ยนลำโพงคู่หน้าเป็น D แอล เอส นะครับ อ่าโอเค อันนี้ผมปลดล็อก ดี วี ดี ไว้แล้วอ่าผมดีธรรมดาเตะคันเร่งเนี่ย ภาพก็หายแล้ว อันนี้ครับ ภาพไม่ตัดนะครับ อันนี้ปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้ว ผมจะไปเมนูอื่นเลยนะครับ ให้กระชับขึ้น ครับผม ผมจะไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ ก่อนนะครับ เลือก External เอ ยู เอ็กซ์ โอเค ผมจะกดเมนูแช่ไว้ไปที่ตัวของโทรศัพท์ก็คือเป็น Mirror แบบ เอช ดี นะครับ สามจี มันไม่ค่อย work อะครับ ของผม อ่า เนี่ย ไม่ได้ผมจะข้ามไปเลยนะครับ คือก็ได้ทั้งภาพและเสียงนะฮะ สามจี ผมไม่ไป อ่ะ โอเค ผมไปที่ Google Map นะครับ อ่า คุณภาพที่ขึ้นนะเป็นลักษณะ เอช ดี นะครับ ความคมชัดนี่ อ่า สามารถอ่านตัวหนังสือเห็นนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ Mirror Link ที่เป็นลักษณะ Wi-Fi นะครับ ก็เราจะมีปัญหาเรื่อง iOS เวลา iOS อัปเดตเนี่ย อ่า ตัว อ่า ตัวของ Mirror เนี่ยจะไม่สามารถตามซอฟต์แวร์ทัน ก็ซึ่งหมายถึงว่าจะซอฟต์แวร์ก็ภาพ คือว่าภาพจะไม่ขึ้นจะมีเสียงก็ต้องมารออัปเดตซอฟต์แวร์ ซึ่งถ้าเป็นสายเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ อ่า โอเคผ่านไปนะครับ อ่า ให้ดูมีรูปเนี่ยครับ ครับผมเป็น เอช ดี นะครับ โอเค ผมไปที่ Digital TV นะครับผมดันไปทาง อันนี้เป็นภาพ wide screen นะครับ ผมดันไปทางขวา
น่าสนใจสักครู่ แล้วกลับมาหากันต่อช่วงหน้าครับ
สเกลจะเล็กลงนะครับ เป็นสเกลประมาณ สี่ต่อสาม นะครับ ถ้าดันไปทางขวาอีกทีจะเป็นเต็มจอ full screen ฮะ โอเค ก็คือการใช้ก็คือเปลี่ยนช่องนะครับจากรีโมท ก็ multifunction ที่พวงมาลัยก็คือปรับ volume ลด volume สามารถเร่งได้นะครับ อ่า โอเค คราวนี้ฟังก์ชันกล้องหน้านะครับ ตอนนี้สมมุติว่าผมจะเข้าจอดนะครับ ผมถอยหลังก่อนปึ๊บ ผมเดินหน้าไปอีกทีหนึ่ง คราวนี้ตอนนี้เป็นกล้องหน้าอยู่นะครับ
สนับสนุนโดย
ลองลองดูให้
เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สุดยอดเมืองหนัง
ลองถ่ายชัดๆดูก่อน อันนี้คือกล้องหน้านะครับ
และศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลก
คืนติดเงานี่
อันนี้คือกล้องหน้านะครับ
สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะในช่วงนี้มาดูภาพยนตร์กันบ้างดีกว่า
แต่มันเป็นกลางคืนเลยไม่ค่อยชัด ภาพจะค้าง แปดวินะครับ แล้วจะตัดมาในฟังก์ชันที่เราเปิดค้างไว้ก็คือดิจิตอล
ไปจัดอันดับกันนะคะมีห้าอันดับ Major Box Office สัปดาห์นี้ค่ะ
หรือว่าถ้าอยู่ในหน้าเมนูของ original เนี่ย แปด วิมันจะกลับมาในหน้าเมนูของมันนะครับ
เข้ามาอยู่อันดับห้านะคะสำหรับ Before I Go to Sleep หลับลืมตื่นตายค่ะเอ๊ะ
หรือว่าถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้า
คุณจะตื่นมาเนี่ยเราดูภาพยนตร์
ขนาดขับรถนะครับ
ได้ยินแบบนี้นะคะตกลงมาอยู่อันดับสี่ค่ะสำหรับ
ผมดัน iDrive ไปด้านซ้าย
Love Rosie เพื่อนรักรักเป็นแฟนเรื่องที่แนนบอกว่าสนุกใช่ไหมสนุกมา
พี ดี ซีที่ตัวรถอันนี้จะมีอันนี้เป็นฟังก์ชัน
กแต่ไม่ได้ดูนะคะก็เลยบอกค่ะ
พี ดีซีที่โชว์ขึ้นมาเป็นของตัวระบบ interface ที่ที่ทำขึ้นมานะครับ
น่าจะติดตามเหมือนกัน นี่ค่ะตกลงในอันดับที่สามนะโมโอเค
อันนี้เป็นภาพกล้องหน้านะครับขนาดขับ
โอเคหนังไทย อันดับสองค่ะกับเร็วทะลุเร็วนะคะ และครองอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะ
โอเคครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ
สัปดาห์นี้ยังครองอยู่แต่ไม่รู้สัปดาห์หน้าจะเปลี่ยนไปหรือ
จากร้าน Varith Audio and Access นะครับ
เปล่าถูกต้องค่ะ Interstellar ทะยานดาวกู้โลกคนที่ไทยถูกมากเช่นกันนะคะไทยพูน่าภูมิใจนำเสนอสามรอบค่ะ
เบอร์ติดต่อศูนย์แปดสองสามสี่สามสี่สามสามสองขอบคุณครับ